มาครับผม พ้อกับเราอันเช่นเคยครับผม มื้อนี้มากิน อูปากหนามงัวครับพี่น้อง ยำกึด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  แซ่บนะครับผม นี่ ถ่ายคลิปด้วยครับผมการวิธีทำครับผมวันนี้เขาติดมือครับผม เขาติดมือครับผม มาแซ่บๆกันครับผมปากหนามงัว มันฮ้อนใหม่ๆของที่เหลี่ยมใหม่ๆครับผม แก้วครับผม แซ่บ เหนียว หนึ่ง อูสมุนไพร ผมพี่น้อง ใบกะเพราไง ปากหนามงัว น้ำยังไงบ่เลยครับ ยำเงียบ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 ปากดีดีพี่น้องเงียบเงียบเงียบ หอมหอมเครื่องเทศพี่น้องอูนี่ น้ำข้นๆนะบ่มีน้ำ น่าจะแซ่บจานเอาแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งแบบ แซ่บๆเราครับผม อยู่ในหม้อก็เหลืออยู่ครับผม ตอนนี้ยำเงียบๆเลย ผมมีแต่ผักแกมพี่น้อง ก้อยไม่รู้ตังเกิดมึง เดี๋ยวมันจะแสบเลย ถ้ามันจอดที่ตลาดเลย ไปตากแห้งแต่กันแดดเดียวก็แซ่บแล้วพี่น้องบางน้ำมั่วเนี่ย แต่ว่าผมอูเอาพี่น้องอูก็แซ่บ หอม ถามว่าไปง่ายๆครับมือ ของงานบ่ายสอง โอ้สุดยอดพี่น้อง เฮ็ดกินไว้หลายครับ มื้อแลงเลิกงานมาไม่กินอีกพี่น้อง นี่ยำปัดๆไปเลย ปากหนามงัวโลละ100ผมซื้อมาโลละ150 บาทผม ทำตลาด ร้านเฮ็ดเป็นอย่างดีเลย มันมีข้าวผมเฮ็ดนะเฮ็ดกินกับของอ่ะ ถ่ายคลิปมันด้วยครับผมถ่ายคลิปผมวิธีเฮ็ด อูปากน้ำถ่ายคลิปนะครับผมแล้วผมที่ไหนพี่น้องเมืองถ่ายคลิป ยิ้มหน่อยพี่น้อง น้องห้ามดูถ่ายครับ คำสุดท้าย น้ำก่อนครับ เอาครับผม แซ่บๆน้ำตาลเหลาครับผม วันนี้ครับผมเมนู อูปากน้ำงัวแซ่บๆหอมๆเครื่องเทศสมุนไพรครับพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับที่นี่ฝากกดไลค์กด Subscribe กด แชร์ กดกระดิ่งในจานเราครับผมผมมีช่อง ใน YouTube นะเอาฝากติดตามช่อง YouTube นะครับผมช่องชื่อว่า เหลาจัดให้จัดไป แอนลุย นะครับพี่น้องเอาสำหรับที่นี่ฝากกับจานเราเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับพร้อมจานเราครับคลิปหน้าครับ ผักอีมี กะเพราครับผมเราลงไทยหอมๆ แล้วก็หอม ผักหอมแล้วก็ ใบมะกรูด ซื้อมาโลนึงครับผมซื้อนั้น ปากน้ำโลนึงครับผม ไปกินก่อนไปทำงานครับผม คาเกีย ตัวจะหอมๆ อย่างนี้ซะเนาะ เตรียมไว้ ใบมะกรูด ให้มันหอมๆเครื่องครับ <coughs> ครับผม โลหนึ่งปากน้ำผมพูดอยู่อู้เสียเลียดได้มื้อนี้ ผมชอบถนัดซอยเพราะ แบบตำครับผมโขก จุดปุดเด้อ แบบนี้ เรียบร้อยครับผมโขกเรียบร้อย ขัวเด้อล้างหม้อก่อน มาเลยพี่น้อง ตั้งหม้อได้บ่เนี่ย ตั้งหม้อเนาะ ตั้งหม้อที่คั่ว ครับผม พอดีเนาะ